สวัสดีครับช่วงนี้ชมข่าวเย็นชัดทุกประเด็นเติมเต็มทุกข่าวกับผมเทคศิรวิทย์ชัยเกษมครับคุณผู้ชมครับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของขยะในท้องทะเลนะครับปรากฏภาพของปูเสฉวนอีกแล้วนะฮะที่ใช้ขวดแก้วขวดพลาสติกกระป๋องเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับก็เกิดจากการที่มีนักท่องเที่ยวนะฮะไปเที่ยวกันทิ้งแบบตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีแต่สุดท้ายแล้วมันถูกคลื่นซัดขึ้นมากลายเป็นบ้านของปูเสฉวนทั้งที่แล้วทั้งที่จริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นวันนี้จะว่ากันเรื่องนี้ไปชมไฮไลท์กันครับ
จากทุกวันนะเจ้าที่จะไปเดินเก็บขยะทุกวันที่ชายหาดก็ สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าที่ปูเสฉวนอยู่ในขวดกระทิงเนี้ย ขวดแก้วเนี้ยเป็นขยะทะเลที่ลอยทะเลมานะครับเพราะฉะนั้น ขอฝากนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านนะครับเรื่องขยะนะครับ ช่วยกันดูแลเรื่องขยะ ที่ลอยทะเลมานะครับขอให้รับผิดชอบขอให้ช่วยดูแลเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ สิ่งนิดๆเหล่านี้มันทำให้ทำลายระบบนิเวศทำลายสัตว์ทะเลนะครับแล้วก็ทำลาย ชีวิตมนุษย์ด้วยกัน นะครับและทำลายแหล่งท่องเที่ยว ถ้านักท่องเที่ยวมาเห็นปูเสฉวนอยู่ในขวดแก้วแบบนี้นะครับมันดูแล้วมัน ผิดเพี้ยนจาก ธรรมชาติ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะมันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวหลายๆด้านหลายๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าภาพล่าสุดที่ปรากฏแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันในโลกออนไลน์นะครับเป็นภาพ ของปูเสฉวนที่อยู่ในขยะที่เป็นขวดแก้วอยู่บนอุทยานแห่งชาติเกาะลันตาที่จังหวัดกระบี่มีการแชร์ออกมาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ ผู้ใช้ Facebook นะครับที่ชื่อว่าตั้มชุติพงศ์นะฮะได้เผยแพร่ภาพที่ต้องบอกว่าน่าเวทนาฮะของปูเสฉวนตัวใหญ่สองตัวนี้ตัวแรกก่อนตัวแรกเนี่ยมันอาศัยอยู่ในขวดแก้วนะฮะอีกตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในขวดของเครื่องดื่มชูกำลังที่ต้องบอกว่ามันแตกแล้วก็มันกลายเป็นปากฉลามแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะแล้วมันก็เอาก้นมันเอาตัวมันเนี่ยยัดเข้าไปแล้วก็กลายเป็นบ้านของมันซึ่งมันก็ไม่รู้นะฮะว่านี่คือขยะตามสัญชาตญาณมันต้องหาที่อยู่ของมันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ใน ขวดโหลแก้วทั้งที่ปกติแล้วปูเสฉวนนั้นต้องอาศัยอยู่ในเปลือกหอยตามธรรมชาตินะครับข้อความที่เขาระบุเอาไว้บอกว่าเอ็นดูจัง ใครมีเปลือกหอยบ้างหอยเล็กหอยใหญ่บริจาคกันได้อ่ะอันนี้คืออีกตัวหนึ่งมันไปอยู่ในขวดโหลแก้วนะครับภาพที่เห็นคือเป็นภาพที่อยู่บนพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาที่เกาะรอกนะครับจังหวัดกระบี่ซึ่งเผยเห็นถึงความไม่รู้ครับของเจ้าปูเสฉวนนี่แหละฮะที่ต้องบอกว่าน่าสงสารภาพเหล่านี้นะครับสะท้อนถึงปัญหาขยะของนักท่องเที่ยวที่มักง่ายต้องใช้คำนี้นะครับการทิ้งขยะไม่เป็นที่รวมถึงการที่นักท่องเที่ยวเก็บเปลือกหอยที่ตายแล้วจากทะเลบางคนไม่เคยมาทะเลหรืออาจจะมาบ่อยเก็บเปลือกหอยไปเป็นของฝากบ้างเก็บไปเป็นที่ระลึกเป็นเครื่องประดับบ้างนะครับแทนที่มันจะได้กลายเป็นบ้านของปูเสฉวนจนสุดท้ายมันก็ต้องไปอาศัยอยู่ในขวดอย่างที่เห็นนอกจากนี้นะครับเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะปีนี้แล้วนะครับก็มีการเผยแพร่คลิปปูเสฉวนในลักษณะเดียวกันเหมือนกันเป็นการอาศัยอยู่ในขวดพลาสติกครับที่ชายหาดเกาะไหงเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเหมือนกันต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่าเวทนาจริงๆนะฮะ เรื่องนี้นะครับทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ก็ออกมาพูดถึงเลยนะครับชี้ชัดเลยว่าเรื่องนี้นะครับที่แน่ๆเป็นฝีมือของมนุษย์ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ นายวีรศักดิ์ศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานหมู่เกาะลันตานะครับบอกว่าเกาะรอกเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเนี่ยตอนนี้มีปูเสฉวนอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับโดยทุกๆวันขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานประจำเกาะรอกออกเก็บขยะชายหาดเขาก็จะถ่ายภาพบันทึกภาพเอาไว้ส่วนขวดแก้วเป็นขยะทะเลฝีมือของนักท่องเที่ยวครับที่ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางจนกลายเป็นขยะเป็นขยะทะเลจากนั้นก็ถูกคลื่นซัดเนี่ยลอยมาติดชายหาดขวดบางขวดมันก็เลยแตกออกเป็นปากฉลาม ปูเสฉวนไม่รู้ก็เข้าไปอยู่นะฮะเมื่อปูเสฉวนเนี่ยปกติมันก็จะตัวเล็กๆแต่เติบโตตามธรรมชาตินะฮะพอมันตัวโตขึ้นครับมันก็จะสลัดเปลือกหอยเดิมที่มันอันเล็กเนี่ยออกเพราะว่ามันคับแคบแล้วก็จะหันไปอาศัยขวดแก้วแทนเพราะว่ามันก็ไม่รู้นะฮะซึ่งเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติของมันใครเห็นก็เกิดความเป็นห่วงณตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่รักธรรมชาติหรือว่านักอนุรักษ์เห็นแบบนี้รับรองว่ากระทบต่อจิตใจแน่นอนนะครับลองฟังเสียงหัวหน้าวีรศักดิ์ดูหน่อยครับ
ช่วยกันดูแลเรื่องขยะ ที่ลอยทะเลมานะครับขอให้รับผิดชอบขอให้ช่วยดูแลเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ สิ่งนิดๆเหล่านี้มันทำให้ทำลายระบบนิเวศทำลายสัตว์ทะเลนะครับแล้วก็ทำลาย ชีวิตมนุษย์ด้วยกัน นะครับและทำลายแหล่งท่องเที่ยว ถ้านักท่องเที่ยวมาเห็นปูเสฉวนอยู่ในขวดแก้วแบบนี้นะครับมันดูแล้วมันผิดเพี้ยนจากธรรมชาติ
หัวหน้าวีรศักดิ์ยังบอกอีกนะครับว่าฝูงปูเสฉวนดังกล่าวเนี่ยอาศัยอยู่ตามชายหาดบนเกาะรอกมานานแล้วโดยปูเสฉวนเป็นสัตว์ทะเลที่มีขนาดเล็กไม่มีกระดูกสันหลังนะครับความยาวประมาณ หนึ่งถึงหก เซนติเมตรเท่านั้นมีขาทั้งหมดในสิบขาไม่มีเปลือกแข็งแบบปูหรือว่ากุ้งจึงต้องอาศัยเปลือกหอยเปล่านะฮะโผล่ตัว โผล่เฉพาะหัวแล้วก็ขาสองคู่ออกจากเปลือก ส่วนขาอีกสองคู่ก็จะใช้ยึดกับเปลือกหอยนะครับเมื่อมีขนาดที่ตัวโตขึ้นก็จะต้องหาเปลือกหอยใหม่กินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารซึ่งตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะมีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากเมื่อไม่มีปูเสฉวนนะครับก็จะไม่มีตัวที่กำจัดซากพืชซากสัตว์นั่นเองปัจจุบันจากการสำรวจนะครับคาดว่าบนเกาะรอกมีปูเสฉวนอยู่ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ตัวแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้มันขาดแคลนบ้านครับบ้านที่ถูกต้องตามธรรมชาติเปลือกหอยเล็กหอยใหญ่มันไม่มีมันก็เลยต้องไปอยู่ในขวดขยะพลาสติกขวดแก้วนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติก็เลยบอกว่าจากวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนะครับเอาเป็นว่าทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจัดทำโครงการที่ชื่อว่ารักเสฉวนรักสบฤษีกลันด้วยนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับมาถึงจุดที่เรานะฮะต้องเปิดรับบริจาคเปลือกหอยแบบฝาเดียวหรือว่าฝาเดี่ยวนะครับคือจะเพิ่มจำนวนบ้านให้กับปูเสฉวนแล้วก็เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศคุณผู้ชมนะฮะที่บ้านใครมีเยอะๆนะครับเก็บไว้ไม่รู้จะทำอะไรหรือว่าใครพอจะหาได้ส่งไปได้นะครับที่อยู่ขึ้นบนหน้าจอเอามือถือขึ้นมาถ่ายได้แคปหน้าจอไว้ได้นะครับส่งไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเลขที่ ห้าสิบเก้าทับห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลเกาะลันตาอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่แปดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับย้ำว่าขอเป็นเปลือกหอยแบบหอยฝาเดียวนะครับใครจะไปส่งหอยแครงหอยแมลงภู่ไปไม่ได้นะฮะมันเข้าไม่ได้ต้องเป็นจำพวกหอยหวานนะฮะหอยสังหอยก้นลมจำพวกนี้นะครับอันนี้ส่งไปได้ต้องการมากๆเลยนะครับจะเป็นประโยชน์ในการเพิ่มบ้านให้กับปูเสฉวนนะครับ คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องนี้เองนะครับก็มีงานศึกษาวิจัยที่น่าสนใจนะครับของต่างประเทศนะฮะเขาบอกว่าล่าสุดที่พบนะครับปูเสฉวนกว่า ห้าแสน ตัวต้องตายลงจากขยะมลพิษที่เกิดขึ้นในทะเลนะครับเป็นภาพที่ต้องบอกว่าน่าหดหู่ใจแล้วก็ทางรายงานนี้เองนะครับก็มีการระบุนะฮะโดยนักวิจัยมหาวิทยาลัยแทสเมียและก็พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในลอนดอนนะครับพบว่าปูเสฉวนหนึ่งในตระกูลของสัตว์จำพวก ครัสเตเชียนนะครับตายหลังจากที่ถูกขังอยู่ในขยะพลาสติกบนเกาะเขตร้อนสองแห่งเชื่อกันว่ามีปูอยู่ประมาณ ห้าแสนแปดพัน ตัวที่ตายบนเกาะโคโคสนะครับในมหาสมุทรอินเดียแล้วก็อีก หกหมื่นหนึ่งพัน ตัวอยู่ที่บนเกาะแฮนเดอร์สันในมหาสมุทรแปซิฟิกนี่เท่ากับปูประมาณหนึ่งหรือว่าสองตัวนะครับคุณผู้ชมฮะต่อตารางเมตรบนชายหาดที่มันตายไปนะครับนักวิจัยอธิบายนะฮะว่าปูเสฉวนนะครับที่มันไม่มีเปลือกเป็นของตัวเองเนี่ยเมื่อมันเข้าไปอยู่ในขวดพลาสติกหรือว่าขวดแก้วนะครับพอตัวแรกเนี่ยตายปุ๊บนะฮะมันก็จะปล่อยสัญญาณเคมีบางอย่างออกมาเพื่อบอกว่ามีเปลือกหอยหรือว่าที่อยู่อาศัยที่พร้อมใช้งานเพื่อที่จะดึงดูดปูจำนวนมากครับให้เข้าไปอยู่ในภาชนะพลาสติก และสุดท้ายก็ตายลงในที่สุดและปูเหล่านี้ครับก็จะทำลักษณะเดียวกันก็คือว่าส่งสัญญาณเคมีบอกเพื่อนๆมันอีกฮะและมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก ทำให้จำนวนของปูที่ตายนะครับมีมากขึ้นเรื่อยๆเป็นลูกโซ่ดูสิฮะในภาพนะครับไปอยู่ในฝาในขวดแก้วนะครับจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ในเปลือกหอยนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทำให้มันนะครับนักวิจัยที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษานี้ก็ยังพบว่าที่หมู่เกาะโคโคสนะครับแล้วก็หมู่เกาะแฮนเดอร์สันนั่นก็มีพลาสติกจำนวนหลายล้านชิ้นที่ทำอันตรายต่อปูนะครับขยะพลาสติกจำนวนมากก็ถูกพบบนชายหาดทั่วโลกหลายแห่งเป็นที่อยู่อาศัยของปูเสฉวนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบจากพลาสติก เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ได้รับผลกระทบจากมลพิษพลาสติกเพราะว่ามันไม่รู้นะฮะมันไม่ใช่มนุษย์ไม่สามารถที่จะมาแยกแยะออกมาได้นะครับว่าอันไหนขยะอันไหนคือเปลือกหอยอันไหนควรที่จะอยู่หรือว่าไม่ควรอยู่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ